สวัสดีครับพวกผมลุงเฉียบเสียบคานนะครับลุงเฉียบวิเคราะห์บอลวันนี้ครับมีมาให้เจ็ดคู่เหมือนเช่นเคยนะครับนะวันนี้มีบิ๊กแมตช์ด้วยครับระหว่างทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์นะครับก็ถือว่าน่าสนใจครับเตะที่เอติฮัดสเตเดียมส่วนคู่อื่นๆนะครับก็มีเชลซีเบรนท์ฟอร์ดนะครับรวมไปถึงด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับทำบิ๊กแมตช์ในลีกเอิงฝรั่งเศสเจอกับทางด้านของ โอ แอล โอลิมปิกลียงนะครับรวมไปถึงบาร์เซโลนาครับต้องเจอกับเลกาเนสครับเพื่อยึดจากฝูงคืนจากเรอัลมาดริดถ้ามาดริดชนะนะครับนะก็ต้องมาดูแหละครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ็ดคู่นี้นะครับแนวทางลุงเฉียบจัดการให้แน่นอนครับส่วนเมื่อคืนนี้ใครที่อยู่ในครอบครัวครับตัว วี อย่างอเมเรียมาตามนัดนะครับนะก็ถือว่าแฮปปี้กันไปส่วนฟุตบอลสดเนี่ยมันแน่นอนครับลุงเฉียบพาไปบวกกันเต็มๆเมื่อวานนี้นะครับเอาใครไม่มีครอบครัวนะครับหรือใครยังไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่าเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลนะครับนะเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้ไม่ได้เสียอะไรนะครับแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการมีให้ทุกวันนะครับฝากไว้เลยที่ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเราไปเริ่มกันที่เกมฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้พวกเขาจะเปิดเอติฮัดสเตเดียมรับการมีทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาห้าทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับทางด้านของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้สิบห้าเกมชนะแปดเสมอสามแพ้สี่มียี่สิบเจ็ดแต้มรั้งอยู่อันดับที่สี่นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้มาเยือนนะครับสิบห้าเกมเช่นเดียวกันชนะห้าเสมอสี่แพ้หกมีสิบเก้าแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบอ่า สิบสามของตารางนะครับก็ถือว่าตารางคะแนนเนี่ยต้องยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่าแต่ช่วงหลังมานะครับฟอร์มก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะส่วนในเรื่องของนะครับ Head to Head นะครับที่เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปได้หนึ่งเกมนะครับนะส่วนด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไปได้สามเกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมนะครับก็เป็นการเสมอกันในครั้งล่าสุดนะครับในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับนั้น หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยชนะจุดโทษไปนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนักพวกเขาชนะหนึ่งเกมเท่านั้นเองจากห้าเกมหลังสุดนะครับแล้วก็เสมอสองแพ้สองนัดล่าสุดบุกไปแพ้นะครับยูเวนตุสที่ตูรินมาในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าเสียหายพอสมควรสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะในช่วงหลังมาส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดบุกไปชนะวิกตอเรียพาเซนที่เช็คมานะครับ สองหนึ่ง ในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองภาพรวมห้าเกมหลังสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้มาเยือนดูดีกว่าทางด้านของเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามจากสื่อต่างประเทศนะครับ line up ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาน่าจะมาในระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นออเตก้ากองหลังก็มีทางด้านของจอสโกการิโอนครับนะรูเบนดีแอสรวมไปถึงคายวอลเกอร์สามตัวหลักอยู่ครบแน่ๆตรงกลางครับเบรโดซินวาอีคายกุโดกันนะครับแจ็คกิริตเควินเดอะบอยครับแซวินโยแล้วก็เจเรมี่โดกูส่วนหน้าเป้าเป็นทางด้านของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เหมือนเดิมถือว่าตัวผู้เล่นครับลุงเฉียบมองว่าซิตี้จัดหนักแน่นอนเพราะว่าฟอร์มของเขาไม่ได้ดีแล้ววันนี้เป็นดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ด้วยนะครับเป็นเกมคู่ใหญ่ด้วยลุงเฉียบเชื่อว่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่าไม่ประมาทอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนผู้มาเยือนลูกทีมของรูเบนอโมริมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะมาในระบบเดิมครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่านะครับกองหลังก็นำมาโดยมาไทเดริกครับลิซานโดมาติเนสตรงกลางก็มีอูกาเต้นะครับนะรวมไปถึงด้านของพวกมัสราอุยนะครับเดียโกดาโลแดนบนก็อาจจะเป็นด้านของ เมสันเมาส์บูโน่ฟาร์นันเดสหรือแม้กระทั่งกองหน้าอย่างลาสมุทฮอยลุนก็น่าจะได้มีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลุงเฉียบมองว่าตัวผู้เล่นครับแมนซิตี้ดูดีกว่าอยู่แล้วด้วยเรื่องของประสบการณ์รวมไปถึงคุณภาพของนักเตะบางตำแหน่งส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองครับได้ในเรื่องของสภาพจิตใจที่เพิ่งบุกไปชนะทางด้านของวิตอเรียพาเซนมานะครับแตกต่างจากเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แพ้ยูเวนตุสมาแล้วสิบเกมหลังสุดแพ้ไปถึงเจ็ดเกมตรงนี้น่าสนใจนะครับว่าแมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยอยู่ในช่วงอาการของคนเมาหมัดอยู่นะตอนนี้ส่วนแมนยูเองก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นกระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าสูสีนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญเลยมันคือดาร์บี้แมตช์ครับมันคือดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ศักดิ์ศรีมันค้ำคอกันอยู่แล้วนะครับนะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง กำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่สามช่วงตัวนะครับนะกำแพงมองบนเนี่ยลุงเฉียบมองว่าโอกาสมีถึงนะครับนะส่วนการไปต่อนะครับที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เกมนี้ลุงเฉียบยังเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เวลาเจอกับแมนยูมักจะทำผลงานได้ดีครับแล้วเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยต่อหน้าแฟนบอลที่เอติฮัดสเตเดียมลุงเฉียบยังมองว่าพวกเขายังดูอันตรายมากกว่าแมนยูผู้มาเยือนเพราะฉะนั้นเกมนี้แนะนำให้ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมานะครับเราไปกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับไปดูเกมระหว่างสิงห์บลูครับเชลซีจะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้จะคิกออฟเวลาตีสองนะครับตามเวลาบ้านเราทางด้านของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านครับเชลซีสิบห้าเกมชนะเก้าเสมอสี่แพ้สองมีสามสิบเอ็ดแต้มนะครับรั้งอยู่อันดับที่สองถือว่าฟอร์มดีสุดๆนะส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับสิบห้าเกมชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หกมียี่สิบสามแต้มรั้งอยู่อันดับที่เก้าก็ถือว่าตารางคะแนนเบรนท์ฟอร์ดก็ดูดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าสูสีนะน่าจะสู้กันได้สนุกแต่เจ้าบ้านจะได้เปรียบมากกว่าแล้วก็ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านดูดีสุดๆเลยนะครับก็ถือว่าตารางคะแนนต้องยกให้เชลซีดูดีกว่าผู้มาเยือนนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดน่าเหลือเชื่อครับเชลซีไม่เคยชนะเบรนท์ฟอร์ดได้เลยแม้ว่าการจะได้เล่นในบ้านก็ตามครับก็เอาชนะไม่ได้นะครับห้าเกมหลังสุดที่เจอกันมาครับเป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดชนะไปสามเกมเสมอกันไปสองเกมโดยที่เชลซีไม่เคยชนะเบรนท์ฟอร์ดได้เลยตรงนี้ถือว่าน่าสนใจนะส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับอย่างที่ผมบอกครับเชลซีห้านัดหลังสุดชนะรวดครับไม่แพ้ใครนัดล่าสุดบุกไปชนะแอตแลนตาในศึกฟุตบอลนะครับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกที่คาซัคสถานได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งแล้วเกมนั้น rotation นักเตะบานเลยครับนะใช้ผู้เล่นสำรองใช้ผู้เล่นเด็กลงเล่นกันเพียบนะครับนะส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดห้านัดหลังสุดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดฟอร์มสุดยอดเปิดบ้านไล่ถล่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปถึงสี่ประตูต่อสองนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองภาพรวมเชลซีดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่อย่าลืมนะว่าเบรนท์ฟอร์ดไม่มีเกมยุโรปไม่มีเกมกลางสัปดาห์เพราะฉะนั้นพวกเขาได้พักเต็มที่แน่ๆส่วนในเรื่องของ line up ครับตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะเจ้าบ้านครับเชลซีลูกทีมของด้านนะครับเอนโซมาเลสกาอยู่ในช่วงมั่นใจเกมนี้ครับมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับนะก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างซานเชสกองหลังอย่างโควิลครับรวมไปถึงทางด้านของมาร์กุกูเรย่านะครับนะแล้วก็กุสโตตรงกลางครับมีมอยเซสกาเซโดครับเอนโซฟ r นันเดสโคพาเมอร์นะครับรวมไปถึงทางด้านของจดอนซานโชแล้วก็ทางด้านของมาดูเอนเก้ส่วนหน้าเป้าครับนิโคลัสแจ็คสันก็ถือว่าช่วงนี้ฟอร์มฮอตมากๆนะครับก็ตัวเล่นหลักๆอยู่ครบเพราะว่าไม่ได้เดินทางไปที่คาซักด้วยนะครับก็ถือว่าโอ้โห rotation ได้คุ้มค่าจริงๆสำหรับเอนโซมาเลสกาส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับนะก็น่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นฟาลเคนนะครับกองหลังมีทางด้านของวานเดอร์เบิร์กนะครับนะคอลินแล้วก็พินนอกนะครับเป็นสามตัวรับประจำทีมอยู่แล้วนะครับส่วนตรงกลางนะครับก็นำมาโดยทางด้านของนอกาดและก็ดามกาดนะครับซึ่งเป็นสองกองกลางตัวหลักที่มักจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับส่วนหน้าคู่วันนี้ครับเหมือนเดิมครับกองหน้าฟอร์มฮอตอย่างเอมโบโมครับจับคู่กับทางด้านของวิซ่านะครับก็ถือว่าถล่มประตูได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็เป็นกองหน้าที่ใช้โอกาสไม่เปลืองครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าครับเชลซีก็เต็มที่ครับพักมาเต็มเหมือนกันเพราะว่ากลางสัปดาห์ไม่ได้ไปร่วมการแข่งขันกับน้องๆนะครับส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเองไม่มีเกมกลางสัปดาห์ไม่มีเกมยุโรปให้เตะอยู่แล้วเพราะนั้นพวกเขาพักมาเต็มที่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้สู้กันสนุกแน่นอนส่วนในเรื่องของนะครับนะเกมคู่นี้ครับเปิดมาให้กับเชลซีครับเป็นต่อทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สอง กำแพงมองบนครับอยู่ที่ทางด้านของ สามจุดห้า กำแพงมองบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึงครับเพราะว่าทั้งคู่เป็นทีมที่ทำประตูได้เยอะแล้วก็เสียประตูเยอะครับกองหลังไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ส่วนในเรื่องของนะครับการเป็นต่อที่ หนึ่งจุดห้า สอง เกมนี้ลุงเฉียบเห็นต่างครับมองว่าการเป็นต่อของเชลซีเนี่ยดูเยอะเกินไปถึงแม้ว่าฟอร์มจะดีก็จริงครับแต่การเจอกับเบรนท์ฟอร์ดห้านัดหลังสุดไม่เคยชนะเบรนท์ฟอร์ดได้เลยโอกาสที่จะชนะไม่ขาดเกมนี้ก็มีค่อนข้างสูงครับเพราะฉะนั้นเกมนี้วัดใจเชียร์พระรองครับเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งจุดห้า สอง นะครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่เซนต์แมรี่ครับไปดูเกมระหว่างนักบุญเซาท์แฮมป์ตันวันนี้จะเปิดบ้านรับการมีระนาของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีสองเช่นเดียวกันนะครับตารางของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนะครับนะเซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับสุดท้ายของตารางมีเพียงแค่ห้าแต้มจากสิบห้าเกมถือว่าย่ำแย่มากๆนะส่วนทางด้านของสเปอร์ครับสิบห้าเกมชนะหกเสมอสองแพ้เจ็ดมียี่สิบคะแนนรั้งอยู่อันดับที่สิบเอ็ดก็ถือว่าฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยสู้ดีนักสำหรับนะครับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ถือตารางคะแนนถ้ามองภาพรวมก็ต้องยกให้สเปอร์ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดเป็นสเปอร์ชนะไปทั้งหมดนะครับสองเกมแล้วก็เซาชนะหนึ่งเกมเสมอกันไปสองเกมนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นหรือว่า Head to Head ที่เจอกันในห้านัดหลังสุดสเปอร์ดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับห้านัดหลังสุดตรงนี้น่าสนใจครับเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันห้าเกมหลังสุดไม่ชนะเลยแพ้สี่เสมอหนึ่งนัดล่าสุดบุกไปแพ้วิลล่ามา หนึ่งศูนย์ ส่วนร่างของผู้มาเยือนอย่างนะครับสเปอร์ห้าเกมหลังสุดก็ไม่ชนะเช่นเดียวกันครับเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมนัดล่าสุดบุกไปเสมอเรนเจอร์ในศึกฟุตบอลนะครับยูโรปาลีกได้ หนึ่งหนึ่ง ที่สกอตแลนด์ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองภาพรวมนะครับค่อนข้างจะย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ฟอร์มไม่ได้ดีไปกว่ากันเลยนะครับส่วนทางด้านของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าบ้านนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับนะลูกทีมของรัสเซลมาตินเนี่ยน่าจะมาระบบ ห้ ห้า สาม สอง นะครับนะก็มีทางด้านของกองหลังอย่างยานเบอร์นาเรกนะครับนะคายวอลเกอร์ปีเตอร์ครับตรงกลางอย่างด้านของดิบริงเด็กดาวรุ่งที่ต้องต้องบอกว่าน่าจับตามองมากๆกล้าเล่นมากๆนะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างอาร์มสตองนะครับก็น่าจะมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับส่วนทางด้านของสเปอร์ลูกทีมของอังเกปอสเคโตคูครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นฟอสเตอร์ครับวิคาริโอยังไม่หายจากการบาดเจ็บกองหลังมีดากรูซินมีปอโดอะเปโดปอโรนะครับมีโอโดกี้นะครับตรงกลางมีปาปซาครับเดยันครูเซฟกี้นะด้านบนก็เหมือนเดิมครับนะเบเดนจอห์นสันนะครับนะเดมินิกโซรันกี้รวมไปถึงซอนเฮืองมินกัปตันทีมก็น่าจะมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงค่อนข้างจะครบทีมนะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าสเปอร์ดูดีกว่าครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีแต่เกมนี้พวกเขาต้องการหาจุดเปลี่ยนครับแล้วเซาท์แฮมป์ตันเองเป็นทีมที่ต้องบอกว่าเป็นทีมแจกแต้มเลยแล้วกันในฤดูกาลนี้ครับนะก็ถือว่าเกมนี้น่าสนใจครับแต่ลุงเฉียบแอบแอบนะเชียร์ไปที่สเปอร์นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้สเปอร์ครับเป็นต่อเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สามจุดห้า กำแพงบนครับก็ระวังให้ดีหน่อยนะครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับใครที่ชอบไปนะส่วนการไปต่อที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง เกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์สเปอร์ครับลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขากำลังหาจุดเปลี่ยนอยู่แล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยลุงเฉียบมองว่าดูดีกว่าเซาท์แฮมป์ตันอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับนะลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่การเป็นต่อของสเปอร์ครับ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมานะครับลุงเฉียบจะพาไปที่เกมบุนเดสลีกาเยอรมนีครับช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งไปดูเกมระหว่างเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับจะเปิดบ้านซิกนัลอิดูนาพักรับการมีเยือนของโฮฟเฟนไฮม์คู่นี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจนะครับส่วนในเรื่องของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านครับดอร์ทมุนด์สิบสามเกมชนะหกเสมอสามแพ้สี่มียี่สิบเอ็ดแต้มรั้งอยู่อันดับที่เจ็ดส่วนโฮฟเฟนไฮม์สิบสามเกมชนะสามเสมอสี่แพ้หกมีสิบสามแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบสี่ก็ถือว่าตารางคะแนนครับเจ้าบ้านเสือเหลืองดูดีกว่าชัดเจนเนาะส่วนในเรื่องของ head to head ครับทั้งคู่เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะเป็นด้านของดอร์ทมุนด์ชนะไปทั้งหมดสี่เกมแล้วก็โฮฟเฟนไฮม์ชนะไปหนึ่งเกมนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นอ่าหรือว่า head to head เนี่ยเวลาเจอกันในห้านัดหลังสุดถ้ามองภาพรวมก็ต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์ดูดีกว่านะครับแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยผัดกันแพ้ผัดกันชนะแต่สิ่งที่น่าสนใจคือพวกเขาเนี่ยยิงกันเยอะทีเดียวนะครับก็เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับในบ้านของโฮฟเฟนไฮม์เนี่ยดอร์ทมุนด์บุกไปชนะมาได้ สามหนึ่ง ส่วนเกมในบ้านของดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านแพ้โฮฟเฟนไฮม์ไป สามสอง ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นแล้วก็ head to head เนี่ยลุงเฉียบมองว่าเกมนี้น่าจะยิงประตูกันเยอะนะครับนะอ่ะนะครับเราไปดูในส่วนของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับโฮฟเฟนไฮม์ห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะครับนะก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมก่อนจะมาเจอกันในห้าเกมหลังสุดนะครับต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามครับดอร์ทมุนด์นะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับนะผู้รักษาประตูเป็นโคเบลกองหลังมีเบนเซไบนี่นะครับมีไรเซนมีเอมเรชานนะครับมีคูสโตตรงกลางครับนำมาโดยทางด้านของปาสกาลโกสมาเซลซบีเซอร์กินเทอร์นะครับรวมไปถึงเดยอนมาเลนส่วนหน้าเป้าเป็นเซรูกูราซี่เหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าตัวหลักอยู่ครบนะส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่างโฮฟเฟนไฮม์น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกัน ก็นำมาโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งจอมเก่าครับอย่างโอริเวอร์เบลมันนะครับนะแล้วก็ตรงกลางครับนำมาโดยนั่งของราเซนนะครับนะแล้วก็ทางด้านอังเดครามาลิตนะครับกองกลางคนเก่งของทีมรวมไปถึงหน้าเป้าอย่างฮาโรเซกนะครับก็น่าจะมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์น่ะผู้เล่นยังดูดีกว่าครับรวมไปถึงประสบการณ์ด้วยนะส่วนโฮเฟนไฮม์เองห้านัดหลังอย่างที่เรารู้กันว่าพวกเขาฟอร์มไม่ดีครับแล้วเกมนี้ต้องมาเยือนเสือเหลืองด้วยนะครับลุงเฉียบยังมองว่ายังห่างกับทางด้านของดอร์ทมุนด์อยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปนะครับเกมนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านครับเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์เป็นต่อผู้มาเยือนอย่างโฮเฟนไฮม์อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งจุดห้า กำแพงมองบนอยู่ที่ สาม สามจุดห้า เกมนี้ครับลุงเฉียบมั่นใจว่ากำแพงมองบนไปได้เพราะว่าพวกเขาเจอกันสองนัดหลังสุดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับจบสี่ประตูกับห้าประตูเพราะฉะนั้นเกมนี้แนะนำให้ไปมองบนสามประตูยืนพื้นมีแน่ๆครับส่วนการไปต่อที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ลุงเฉียบยังมองว่าเสือเหลืองดูดีกว่าครับหนึ่งประตูมีให้แน่ๆลุ้นประตูที่สองนะครับสำหรับเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์แล้วกันเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับไปอยู่กับบรูเซียดอร์ทมุนด์แล้วไปกำแพงมองบนนะครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบขาดอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับเราจะไปกันที่ช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับไปดูเกมระหว่างอาเบไลซิกครับจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของนะครับอินซีแดงดำไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเกมคู่นี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าลุ้นน่าเชียร์นะครับเป็นเกมที่สนุกอีกหนึ่งเกมนะในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนะครับอาเบไลซิกสิบสามเกมชนะเจ็ดเสมอสามแพ้สามมียี่สิบสี่แต้มรั้งอยู่อันดับที่สี่ส่วนทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับสิบสามเกมชนะแปดเสมอสามนะครับแพ้สองมียี่สิบเจ็ดแต้มก็ถือว่าตารางคะแนนครับแฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่าเพราะว่ารั้งอยู่อันดับที่สองนะครับแต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากห่างกันเพียงแค่นะครับสามคะแนนเท่านั้นเองนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของนะครับนะอาเบไลซิกเนี่ยชนะไปนะครับสามเกมแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตชนะหนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมก็ถือว่า Head to Head ห้านัดหลังสุดครับต้องบอกว่าไลซิกดูดีกว่าผู้มาเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับเจ้าบ้านนะครับไลซิกชนะสองแพ้สามนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่าในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไป สามสอง นะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนเองนะครับนะอย่างแฟรงก์เฟิร์ตห้านัดหลังสุดครับฟอร์มพวกเขาก็ไม่ได้สู้ดีนักนะครับชนะสองครับแพ้สองเสมอหนึ่ง สามนัดหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับโดยเฉพาะนัดล่าสุดเนี่ยในศึกยูโรปาลีกพวกเขาบุกไปแพ้ลียงที่นะครับฝรั่งเศสมาสามประตูต่อสองก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองภาพรวมนะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากค่อนข้างจะสูสีกันพอสมควรส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านไลซิกครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับโดยมีผู้รักษาประตูเป็นกูลาซี่เหมือนเดิมกองหลังมีวิลลี่โอบานนะครับนะตรงกลางก็นำมาโดยเควินคอมโพลนะครับนูซ่ารวมไปถึงด้านของคริสตอฟบอมการ์เนอร์นะครับส่วนหน้าคู่เป็นลูอิสโอเพนดาจับคู่กับเบนจามินเซตโก้เหมือนเดิมนะครับตัวหลักอยู่ครบแน่นอนสำหรับทางด้านของไลซิกส่วนผู้มาเยือนครับแฟรงก์เฟิร์ตช่วงนี้ฟอร์มตกอย่างน่าใจหายนะครับนะพวกเขาน่าจะมาระบบ สี่ สี่ สอง เช่นเดียวกันผู้รักษาประตูเป็นจอมเก๋าอย่างเควินทับนะครับนะแล้วก็ตรงกลางนำมาโดยดาอุสนะครับบราวมาริโอเกอร์เซ่นะครับนะ ส่วนทางด้านของกองหน้าเนี่ยก็ฝากความไว้ที่ทางด้านของโอมันมามุสนะครับกองหน้าทีมชาติอียิปต์ที่ฟอร์มแรงมากๆในฤดูกาลนี้ก็น่าจะได้ไล่ลาตะข่ายให้กับทีมเหมือนเช่นเคยนะครับถ้าดูจากตรงนี้ต้องบอกว่ารายชื่อผู้เล่นครับค่อนข้างจะสูสีเลยทีเดียวนะครับนะเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าแลกกันสนุกแน่นอนครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเจ้าบ้านครับไลป์ซิกเป็นต่อทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ที่ปอปาตากลมกำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่สามช่วงตัวครับกำแพงมองบนเกมคู่นี้ลุงเฉียบมั่นใจว่าไปได้สามประตูยืนพื้นมีแน่ๆครับนะลุงเฉียบมองว่าลุ้นประตูที่สี่เพื่อรับประทานเต็มกันละกันส่วนทางด้านของการไปต่อที่ปอปาตากลมเกมนี้ลุงเฉียบยังเชื่อใจไลป์ซิกกับการได้เล่นในบ้านมากกว่าครับประกอบกับแฟรงก์เฟิร์ตฟอร์มสามนัดหลังไม่ดีด้วยเริ่มแผ่วแล้วนะครับฉะนั้นเกมนี้นะครับขออยู่กับไลป์ซิกเจ้าบ้านครับปอปาตากลมแล้วไปกำแพงมองบนที่สามช่วงตัวบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับไปดูบิ๊กแมตช์นะครับที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นการพบกันระหว่างนะครับเปเชหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเปิดปาร์คเดอะแปงรับการมีร่างของ โอ แอล โอลิมปิกลียงนะครับนะในศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราถือว่าเป็นคู่ใหญ่ของลีกเอิงครับส่วนในเรื่องของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านเปเชครับอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางสิบสี่เกมชนะสิบเสมอสี่ยังไม่แพ้ใครมีสามสิบสี่แต้มนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างลียงนะครับแข่งไปแล้วสิบสี่เกมชนะเจ็ดเสมอสามอ่ะเสมอสี่แพ้สามนะครับมียี่สิบห้าแต้มรั้งอยู่อันดับที่ห้าก็ถือว่าตารางคะแนนครับเปเชดูดีกว่านะแต่เรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยโหถือว่าไม่ได้แตกต่างกันเลยช่วงนี้ลียงก็มาดีเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของ เฮด ทู เฮด ครับคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของเปเชชนะไปทั้งหมดนะครับสี่เกมแล้วก็ลียงชนะไปหนึ่งเกมครับเท่ากับว่า Head to Head เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของเปเชทำได้ดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นนัดหลังสุดครับเจ้าบ้านเปเชฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนะครับเสมอสองแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองครับนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะซาวบวกที่ออสเตรียได้ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สามศูนย์ ก็ถือว่าเรียกความมั่นใจกลับมาได้นะครับนิดหน่อยนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างลียงห้านัดหลังสุดครับสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยครับพวกเขาชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งยิงสี่นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะรวดเลยครับไล่ตั้งแต่ชนะกระบักนะครับชนะนิสชนะอองเช่แล้วก็นัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะทีมฟอร์มแรงจากเยอรมันอย่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป สามสอง ก็ถือว่าฟอร์มครับถ้ามองในภาพรวมห้านัดหลังสุดลียงดูดีกว่าส่วนในด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าบ้าน เปเอสเชนะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับภายใต้การคุมทัพของหลุยเอลิเก้ผู้รักษาประตูเป็นดอนนารูม่าครับกองหลังมีมาควินยอสปาโชเมนเดสแล้วก็ฮาคิมี่เหมือนเดิมนะครับสี่เซนเตอร์นะครับตัวหลักอยู่ครบส่วนตรงกลางครับนำมาโดยวิตินยาครับเอมิลี่แล้วก็ทางด้านของฟาเบียนลุยนะครับแล้วก็สามประสานในรุกมิลีคังอินนะครับไบโคล่านะครับดาวซัลโวของทีมที่ทำไปแล้วสิบประตูแล้วก็หน้าเป้าวันนี้อาจจะใช้เป็นกอนซาโรรามอสนะครับกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสก็ถือว่าตัวหลักๆอยู่ครบแน่นอนครับสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านเปเชนะครับส่วนทางด้านของโอลิมปิกลียงครับพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันนะครับก็นำมาโดยกองหลังตัวหลักอย่างมาต้านะครับนะแล้วก็เม็ดเดอนายครับตรงกลางก็มีเนมย่ามาติดโตลิโซ แดนบนครับฝากของไว้ที่นะครับเชอร์กลี่นะครับนะอเล็กซงลากาเซตรวมไปถึงทางด้านของโฟฟาน่านะครับก็ถือว่าตัวหลักๆเนี่ยทางด้านของลียงก็อยู่ครบเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าสูสีครับน่าจะสู้กันได้สนุกนะครับไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นบิ๊กแมตช์ของลีกเอิงด้วยส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเจ้าบ้านครับเปเชเป็นต่อทางด้านของลียงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สามจุดห้า กำแพงบนใครจะไปก็ระวังตัวไว้นิดหนึ่งนะครับส่วนใครจะไปในการเป็นต่อของปารีสแซงต์แชร์กแมงเกมนี้ลุงเฉียบดูว่ามันทำแม่งทำแม่งยังไงไม่รู้ครับเพราะว่าลียงเองฟอร์มดีห้านัดหลังสุดไม่แพ้ใครชนะถึงสี่เกมนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมส่วนเปเชเองห้านัดหลังสุดพวกเขากระท่อนกระแท่นซะเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าถึงแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านเป็นทีมใหญ่ก็จริงครับแต่การเจอลียงชั่วโมงนี้ลุงเฉียบก็มองว่าลำบากเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าลียงไม่น่าแพ้ขาดหรืออาจจะแบ่งแต้มได้ไปเชียร์พระรองลียง หนึ่งจุดห้า ครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่สุดท้ายครับเราข้ามฟากไปที่ลาลิก้าของสเปนครับไปดูเกมระหว่างนะครับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับเลกาเนสคู่นี้จะคิกออฟเวลาตีสามตามเวลาบ้านเรานะครับตารางคะแนนครับนะบาร์เซโลนาตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งอยู่นะครับณที่ลุงเฉียบอัดคลิปอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะแข่งคืนนี้แหละนะครับคืนที่ลุงเฉียบอัดคลิปนี่แหละครับถ้ามาดริดชนะมาดริดเป็นที่หนึ่งทันทีครับบาร์ซ่าล่วงเป็นที่สองแต่ถ้าบาร์ซ่าชนะเกมนี้ได้ก็จะขยับไปเป็นที่หนึ่งแต่ว่าแข่งมากกว่านะครับเรอัลมาดริดหนึ่งเกมนะครับก็คุ้มอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าตารางคะแนนเนี่ยบาร์ซ่าดูดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเลกาเนสเนี่ยอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับสิบหกเกมเนี่ยชนะสามเสมอหกแพ้เจ็ดมีเพียงแค่สิบห้าแต้มเท่านั้นนะครับก็ถือว่าตารางคะแนนบาร์ซ่ายังดูดีนะครับส่วนในเรื่องของ head to head ครับเจอกันมาห้าครั้งหลังสุดบาร์เซโลนาชนะไปสี่เกมครับเลกาเนสอ่าเลกาเนสนะครับชนะได้หนึ่งเกมก็ถือว่า head to head ห้านัดหลังสุดเจอกันมาต้องยกให้บาร์เซโลนาดูดีกว่าชัดเจนอยู่แล้วส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับเจ้าบ้านบาร์ซ่าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดบุกไปชนะดอร์ทมุนด์นะครับที่ซิกนาลอินดูนาอ่าอินดูนาพาร์คที่เยอรมันเนี่ยได้ถึงสามประตูต่อสองก็ถือว่าฟอร์มดีครับสำหรับบาร์ซ่านะครับนะส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเรกาเนสห้านัดหลังครับแพ้สองเสมอสองชนะหนึ่ง สี่นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยครับโดยเฉพาะนัดล่าสุดเล่นในบ้านแพ้กับเรอัลโซเซดัดผู้มาเยือนไปถึง สามศูนย์ ในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับก็ดูจากตรงนี้ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดต้องยกให้บาร์เซโลนาดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามครับลูกทีมของฮันซี่ฟิกอย่างบาร์ซ่าน่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตัวหลักๆลงครบแน่นอนครับเพราะว่าต้องการสามแต้มผู้สามตัวเป็นปีหน้าครับกองหลังมีครูบาซี่มีมาร์ติเนสมีบาลเด้และก็ชูกุนเด้เหมือนเดิมนะครับตรงกลางมีเปดี้มีคาซาโดนะครับนะรวมไปถึงทางด้านของรามินยามาลครับราฟินยาก็อาจจะมีชื่อด้วยนะแล้วก็หน้าเป้าหนีไม่พ้นทางด้านของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับกองหน้าตัวหลักชาวโปแลนด์ก็น่าจะมีชื่อเช่นเดียวกันนะครับส่วนทางด้านของเลกาเนสเองนะครับน่าจะมาในระบบ ห้า สาม สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของดิมิโรวิชนะครับกองหลังมีกอนซาเรสนะครับมีทางด้านของทาเปียนะครับตรงกลางมีซิเซ่นะครับนะมีโรดีเกสแล้วก็วันนี้หน้าคู่เป็นกาเซียกับทางด้านของครูสนะครับก็ดูจากตรงนี้ต้องบอกว่ารายชื่อตัวเล่นครับลุงเฉียบยังมองว่าบาซ่าดูเหนือกว่าถึงแม้ว่าพวกเขาจะเตะถี่กว่าเรกาเนสก็จริงครับแต่คุณภาพนักเตะเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้นะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้บาซ่ายังคงน่าจะนะครับทำผลงานได้ดีกว่าผู้มาเยือนอย่างเลกาเนสนะครับส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บาร์เซโลนาเป็นต่อเลกาเนสอยู่ที่สองที่ สองจุดห้า นะครับกำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สามจุดห้า กำแพงมองบนนะครับก็ระวังตัวให้ดีแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้อาจจะมองบนได้นะครับส่วนการไปต่อที่สองขีด สองจุดห้า ลุงเฉียบยังมั่นใจบาซ่ามากกว่าสองประตูสำหรับบาซ่าลุงเฉียบเชื่อว่าไม่ยากครับลุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์เจ้าบ้านครับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลุงเฉียบวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ครับเจ็ดคู่ลุงเฉียบคัดสรรมาให้นะครับคู่แรกนะครับให้ไปเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้คู่สองครับอยู่กับพระรองเบรนท์ฟอร์ดสามไปเชียร์สเปอร์ครับสี่ไปมองบนนะครับคู่ของดอร์ทมุนด์ห้ามองบนไลป์ซิกครับหกนะครับอยู่พระรองโอลิมปิกลียงแล้วก็เจ็ดไปเป็นต่อกับบาร์เซโลนานี่คือเจ็ดคู่ที่เฉียบคัดสรรมาให้นะครับส่วนสามตัวติดดาวครับที่เฉียบชอบมากๆในค่ำคืนนี้ตัวแรกคือการเป็นต่อของสเปอร์ตัวที่สองครับกับการมองบนหรือว่าไปสูงในคู่ของดอร์ทมุนด์ครับแล้วก็คู่สุดท้ายตัวสุดท้ายตัวติดดาวลุงเฉียบชอบพระรองโอลิมปิกลียงซึ่งจะบุกไปเยือนทางด้านของนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนี่คือสามตัวที่เฉียบชอบมากๆสำหรับสามตัวติดดาวก็ไปตามกันได้นะครับส่วนใครอยากจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับอยากจะมาเอากิจกรรมดีๆครับนะเสื้อสวยๆรวมไปถึงการประกันทีมเน้นแล้วก็ของรางวัลในสิ้นปีนี้ครับมาได้เลยไม่ได้เสียอะไรนะครับเดี๋ยวลุงเฉียบจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใครสะดวกก็คลิกเข้ามาได้เลยนะครับส่วนใครนะครับอยากจะ add เข้ามาก็ add เข้ามาได้นะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชันสีเขียวเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนใส่ at นำหน้าตามด้วย แอล เอส แล้วก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะก็สามารถมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับนะย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับส่วนใครจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกับลุงเฉียบเสียบคาหรือว่าติชมลุงเฉียบก็ยินดีรับฟังทุกท่านนะครับแต่ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ